สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้าไม่เห็น คลิปวิดีโอนี้ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ นะคะ รับพลังงานบวก รับพลังงานดีๆ ไปนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่จะทำให้ฟังก็คือ มีคนอยากเจอ อยากติดต่อกลับมา เพื่อที่ จะทำให้ ความรักครั้งนี้ชัดเจนขึ้น นะคะ มีคน อยากเจอ อยากติดต่อกลับมา เพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้ชัดเจน เขาจะกลับมานะคะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากติดต่อกลับมา เพื่อที่จะทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์นี้ชัดเจนขึ้น เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะ บอกก่อนนะ เน้นย้ำนะ เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีเลยจ้านะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักค่ะ การดูดวงดูแรนดอมนะคะ เห็นคลิปดีแล้วยิ้มรับพลังงานดีๆนะคะ อย่าไปซีเรียสหรืออย่าตึงเครียดมากเพราะชีวิตคนเราบอกก่อนนะ ว่าเครียดมาเยอะแล้วเราอย่าไปเครียดมันนะ อย่าไปเครียดเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อนะ ไม่เอานะ <laughs> มีคนอยากเจออยากติดต่อกลับมาเพื่อที่จะ ทำให้ความรักอะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะโอเคเรามาดูกันว่าเขาเป็นใคร นะคะ แม่ คนคนนี้นะ คนคนนี้นะตอนนี้นะ นิ่งเลย เฉยเลย เหมือนตัวเขาใช้ความคิดอย่างสติแบบมีสติรอบคอบมากขึ้นใช่ไหม <laughs> อยู่กับคนเยอะมากเลยไพ่ใบที่5ค่ะ ไพ่ดิ Hierophant ในสำรับ22ใบเนี่ยจะเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะที่กำลังให้โอวาทหรือกำลังพูด กับคน มีกุญแจไขความรู้สึก นิ่ง มีสติ อย่างรอบคอบหรือปรึกษาคนเพื่อที่จะ ให้ทำยังไงในสิ่งที่เขาคิดบรรลุเป้าหมาย หรือประสบความสำเร็จไปใน ข้างหน้าหรือในอนาคตนี่คือตัวเขาค่ะเขากำลังคิดวิเคราะห์เขากำลังแยกแยะประเด็นออกไปเขากำลังตั้งใจที่จะทำ บางอย่าง ให้ประสบผลความสำเร็จนี่คือตัวเขานะคะ และเขาคนนี้ก็พยายามที่จะ นิ่งลง นะคะนิ่งลงยอมรับฟังคนอื่นบ้าง นะคะและพร้อมที่จะปรับตัวเห็นไหมปกติเนี่ย คนที่มี อีโก้หรือคนที่มีอะไรที่คนอื่นเชื่อฟังเนี่ยเขาจะไม่ค่อยฟังใครเพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาคิดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ประสบผลความสำเร็จแน่ๆในอนาคต แต่บางทีสิ่งที่เขาคิดก็ไม่ใช่สิ่งที่ มันดีเสมอไปฉะนั้นแน่นอนค่ะ ไม่ได้ดีเสมอไปมันเลยทำให้ เขาเจอหลายๆอย่างในใจแบบว้าวุ่นใจ เหมือนกันเขาเลยต้องหยุดฟังบริวารหรือลูกน้องเขา หรือคนที่ ปกติเขาจะเป็นคนที่รับคำปรึกษาใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาปรึกษา คนพวกนี้ นะคะแล้วเขามีเรื่องให้ต้องทำต้องคิดต้องเคลียร์เยอะมากๆนะคะเอาสิ มีเรื่องให้ต้องทำต้องคิด มีการวางแผน มีการทำงาน มีการทำยังไงก็ได้ให้ตัวเขาเองอะ ประสบผลสำเร็จไปข้างหน้า ประสบผลความสำเร็จไปข้างหน้ามีการกลั่นกรอง อย่างแยบยล แต่เขามีธรรมะนะ เขามีธรรมะนะ จะบอกว่าเขามีอีโก้ไหมก็ดูหน้านิ่งสิ เขาถึงยากไหมแน่นอนค่ะเข้าถึงมากยากมาก เพราะว่าเขามีจิตวิญญาณเขามีเซนส์เขามี จิตวิทยา หรือ เขามองคนออกเหมือนกัน นะคะคนคนนี้เป็นคนหน้านิ่งๆเฉยๆจะบอกว่าไม่รู้สึกรู้สาก็ไม่ได้เนาะจะด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรของเขาที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้มันก็มีผลนะ มันก็มีผลทำให้เขาเป็นแบบนี้ด้วย เรามาดูกันเนาะ ว่าที่เขาเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาจะแก้ไขปัญหาในตัวเขาเองได้ไหมหรือว่ายังไง คนคนนี้แหละค่ะคือคนที่อยากจะเจอคุณอะคนที่ เขากับคุณเนี่ย <laughs> คอนแทคปฏิสัมพันธ์กัน หรืออยากเจอมากอยากติดต่อกลับมาเพื่อที่เหมือนจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอะ คนที่คุณไม่ได้พบนานแหละ หรือตัดจบความสัมพันธ์ไป เขาอยู่แดนไกลก็ได้คุณตอนนี้ความชัดเจนของคุณกับเขายังไม่ได้ชัดเจน 100% ก็ได้ คู่รักคู่สามีภรรยากันค่ะที่มีหมางใจกันโดยคำพูดการกระทำระยะทางทำให้คุณกับเขา หวานกันน้อยลง ก็เขาคนนี้อยากจะเจอคุณมากๆหรืออยากจะเคลียร์กับคุณนะ โอเคนะมาดูกันค่ะนะคะการทำงานของเขาค่ะ จะบอกว่าไม่ใจร้อนไม่ได้ดีนะ ที่เขาอะเขาถึงเขาจะธาตุไฟก็จริงเมษสิงห์ธนูนะแต่เขายังมีความเป็น มีธรรมะมีใจมีอุเบกขาหรือมีการวางเฉย กับสิ่งบางสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเขาได้ เขาเลยรู้สึกว่า ไอ้ปัญหาที่มันจะเกิดกับเขาอ่ะมันเป็นเรื่องปกติหรือมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเลย มันเป็นเรื่องปกติหรือมันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับเขา นะคะ เขาเลยไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดกับเขาอ่ะมันเป็นสิ่งที่วุ่นวายในชีวิตมาก คนคนนี้นะคะ พยายามใช้ความพยายาม ใช้ความพยายามแอคทีฟตัวเองให้มันมากขึ้นทำงานเยอะค่ะแล้วก็เจอคนเยอะกำลังแก้ปัญหานะคะ กำลังแก้ปัญหาของตัวเองและกำลังแก้ปัญหาของคนอื่นด้วย มีจิตวิญญาณภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างเยอะ นะคะมีงานรองรับที่ให้เขาทำจะบวกด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาด้วยก็ได้ค่ะ นะคะ รับพลังงานดีๆนะคะทุกคนนะ มีใครที่อยากจะเจอคุณอยากจะติดต่อกลับมา เพื่อที่จะทำให้ความรักของคุณหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้ชัดเจนขึ้นนี่คือเขาเลยค่ะ นะคะแล้วเนี่ย เหมือนตัวเขาอะก็ ระแวงด้วยนะแล้วก็มีความไม่มั่นใจถึงแม้จะมีใครหยิบยื่น ให้เขา เขาก็ไม่มั่นใจถ้าเขาไม่ทดลองทดสอบด้วยตัวเอง คนคนนี้นะคะที่อยากเจอคุณเนี่ย เหมือนตัวเขาเองเหงา เขาเองมีความต้องการทางใจหรือมีสิ่งที่มันอยู่ในใจ อยากที่จะคุยจะเคลียร์หรืออยากที่จะพูด ให้คุณได้รับรู้หรือให้คุณได้รับทราบ ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขา เขาไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึกแบบนี้หรือแบกมันไว้ ไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึก แบบนี้เลยหรือว่าไม่อยากที่จะแบกไว้เลยนะคะ ไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึกไม่อยากที่จะแบกไม่อยากที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่า ตัวเขาไม่ได้แอคทีฟ ในความสำคัญหรือความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ย เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ ค่อนข้างเหนื่อยมากๆเขาอยากที่จะเจอคุณเขาอยากที่จะสานสัมพันธ์ใหม่ ดีไม่ดีแค่ส่องคุณอยู่ตลอดละคนคนเนี้ย <laughs> ส่องคุณตลอดเลยนะคะแต่ไม่แสดงตัวตน ใจเขาอะ ตัดไม่ขาดยังมีคุณอยู่หรือยังเป็นห่วงคุณอยู่ แต่จะด้วยภาวะ หรือคนบางคนก็อยู่แดนไกลกันเนาะ ทำงานไกลๆ ไม่มีเวลาแก้ตัวไม่มีเวลาแก้ไข หรือไม่มีเวลาที่จะ คอนโทรลตัวเองอะ่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาก็ พยายามที่จะ มีเรื่อง active อยู่ตัวเองเสมอ นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ ย้ำคิดย้ำทำ ถ้าเรื่องบางเรื่องที่เขาทำไม่ได้เขาก็จะปฏิเสธหรือปัดออกไป นะคะ ฉะนั้นเรื่องความรักเหมือนกัน ความรักของเขาน่ะไม่ค่อยได้ เขาไม่ค่อยได้เจอคนเยอะหรือเขารู้สึกว่าความรักของเขาอ่ะมันไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ นะคะ หรือเขาไม่ได้สนใจในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากับความรักครั้งนี้เลย หรือสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ไปอ่ะ นะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่ทุ่มเทให้ไปก็เหมือนความรู้สึกมันก็เหมือนมันจะเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ก็รู้สึกมีความน้อยใจ นะคะ มีความน้อยใจ มีความนิ่ง มีความเฉย คุณก็เลยเปลี่ยนผันไปทำอย่างอื่นมากกว่า แทนที่คุณจะมาสนใจเขา การที่คุณนิ่ง การที่คุณเฉย มันก็มีแบบนี้สิคะ มันก็มี เอฟเฟกต์ปฏิกิริยา เอฟเฟกต์ปฏิกิริยา หรือแม้กระทั่งการ contact ในใจระหว่างเขาระหว่างคุณเนี่ยเกิดขึ้นนะ นี่ค่ะนะคะ เรือที่พายไป กำลังแล่นไปในแม่น้ำใช่ไหม คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไรของคุณให้มันมากยิ่งขึ้น ปล่อยให้คนคนนี้ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำไป ไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองน่ะ มันเหมือนตัวเขาน่ะอยู่กับสังคมหรืออยู่กับคนที่ต้องเฉลิมฉลองอยู่เยอะๆ มันเหมือนตัวเขาเองมันมีความเบื่อใช่ไหม มีความเบื่อ ต้องอยู่กับสิ่งที่มันปลอม ต้องอยู่กับสิ่งที่มัน รู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ได้ดีหรือแอคทีฟอะไรเยอะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขามีความสุขค่ะ นะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขามีความสุข หรือไม่ได้รู้สึกว่าตัวเขา แฮปปี้หรอก ถึงแม้เขาจะอยู่แบบนี้เขาเหมือนแบบเขาอยู่กับหน้ากากหรือสังคมที่เขา พยายามค่ะ พยายามทำที่จะทำให้เขาเป็นแบบนี้ เขาคิดถึงคุณตลอดทุกเวลาค่ะ อยากเจอคุณมากๆ อยากพูดบางคำที่มันเก็บไว้ในใจด้วยตัวเขาเอง ที่เขาไม่ได้พูด อยากติดต่อกลับมา เขากำลังทำทุกช่องทาง ที่จะติดต่อกลับมาหาคุณให้ได้ หรือจะพูดกับคุณให้ได้ คิดวิเคราะห์ว่าจะต้องทำยังไงดี ถึงจะเข้าหาคุณครั้งนี้ เขาทนความคิดถึงของตัวเขาไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาอยากมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ของความรักของเขากับคุณใหม่ นะคะ ถึงแม้ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้โอกาสก็ตาม เขาจะพยายามกลับมา เพื่อที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง มุมที่มันไม่ดี เขาก็ได้แต่ภาวนานะ คิดว่าตัวคุณจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ตัวเขาเองจริงๆก็ไม่ได้มีความ มั่นใจหรอกค่ะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขา เขาจะให้โอกาสคุณ เขาไม่มีมุมไหนที่เขาจะต้องให้โอกาสคุณอยู่แล้ว เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด นี่เป็นความคิดของคุณ แต่เขากำลังจะ ทำตามหัวใจเขาที่เขาต้องการ แรงปรารถนาของเขา ที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยฉลาดเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ก็มีที่ตำหนิตัวเองค่ะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานหาเงินหรืออยู่กับสังคมที่มันเป็น คนที่ ใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือความเป็นอีโก้หรือกำแพงของเขามันเยอะ แล้วฟอร์ม เรื่องความรักเนี่ยไม่ค่อยที่จะ เก่งหรือเดินเครื่องสักเท่าไหร่ แต่เรื่องงานเนี่ยขอให้บอกเขา เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งแล้วมีอะไร มี moment มี passion มี step ของ ชีวิตค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนที่มี moment หรือมี step ของตัวเองค่อนข้างเยอะเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาอะ ก็เก่งในระดับหนึ่ง หรือ มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ สามารถทำให้เขา ดำเนินการ หรือ เดินเครื่อง ในชีวิตของเขาได้ ตัวเขาเองนะ มันเป็นในรูปแบบแบบนี้เนาะ และไอ้สิ่งที่เขามันกำลัง เป็นอยู่ตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าเขาโหยหาความรักเหลือเกิน หรือเขาต้องการที่จะเจอคุณมากๆเลย อยากเริ่มความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่จริงๆ เพราะคุณอะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่แบก ธาตุไฟค่ะ ธาตุลมก็คือเขา กุมเมถุนตุลเมษ สิงห์ธนูค่ะ ที่ผ่านมาเขาทำแต่งานสนใจแต่งานไม่ได้สนใจคุณแม้แต่กระทั่งคุณให้เขา 100% ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณปลีกเวลาคุณทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่าและมีความหมาย ส่วนตัวคุณเองไม่เป็นไร อะไรก็ได้ มันเลยทำให้เรื่องแบบนี้มันสะสมในความรู้สึกของคุณ เยอะมากๆ คุณเลือกที่จะนิ่ง นะคะ กับเขาหรือปล่อยมือเขา หรือบล็อกเขา บางคนก็เป็นฝ่ายที่บล็อกกันและกัน บล็อกกันไปบล็อกกันมากับคนไกลที่เป็นคนคิดถึงก็คือเขาเอง <laughs> ทนความคิดถึงของตัวเองไม่ได้เนาะ ก็ด้วยนิสัยด้วยแหละ เพราะว่าคุณก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันเป็นแบบนี้ แต่สมาธิค่ะ หรือสติ เวลาคุณเจอเขาหรือ skill ปากเขาหรือคำพูดเขาบางทีมันก็ ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในพฤติกรรมหรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ ณตอนนี้ ความสัมพันธ์ในใจหรือสิ่งที่มันเป็นในใจเขา มันเปิดกว้างหรือเปิดโอเพนขึ้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ มันมีการดิวกัน เนี่ยเห็นไหม เขาจะไม่อยากหาคุณได้ยังไง ก็คุณเป็น โอ้โห safe zone ของเขาเลยเห็นปะที่ผ่านมา ถ้าเขาไม่ดื้อเองหรือเขาไม่มีความมุทะลุดุดันหรือ ความที่เขาเป็นเขาเองอ่ะเขาก็จะ ดีมากกว่านี้ ส่วนตัวเรามองว่าเขา เป็นคนที่จริงๆเขาจิตใจดีนะ ถ้าเขาลดความเป็นอีโก้หรือดีกรีความมั่นใจ นะคะ ความมั่นใจของตัวเอง 10 ถ้วยเนี่ยเป็นถ้วยแห่งความรัก คุณมอบให้กับเขาเขารู้ดี แต่ตัวเขาเองเขากำลังโทษตัวเองอยู่ ทำไมเขาถึงอยากเจอ อยากขอโทษค่ะ ในบางครั้ง ในบางอย่าง ในบางมุมที่เขาเป็น ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เสียใจในหลายๆอย่าง เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เขาก็แอบหวังลึกๆว่าคุณจะรอเขาอยู่ <laughs> แต่ก็รอแหละเนาะ เพราะคุณก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะไร ถึงแม้คุณจะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะมากๆเลย คือคุณรู้สึกเบื่อหน่ายกับทางด้านเรื่องความรัก ตัวคุณเองนะ เบื่อหน่ายทางด้านเรื่องความรัก คุณอยากจะมีเงิน คุณอยากจะหางาน คุณอยากจะ ทำให้คุณมันมีอะไรที่มันแอคทีฟหรือพัฒนามากกว่านี้ คุณอยากจะทำให้สิ่งที่มันมีอ่ะ มันสร้างก่อร่างสร้างตัวขึ้นไป หรือทำยังไงก็ได้คุณมีเงินมากยิ่งขึ้น หรือ มีอะไรที่มันมาเติมเต็มให้กับคุณอ่ะ คุณไม่อยากที่จะทำไงอ่ะ จะเป็นคนเอื่อยเฉยชา หรือ แม้กระทั่งปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็ไม่อยากที่จะคิดหรืออะไรอีกแล้ว นี่คือตัวคุณนะคะ แล้วธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เพื่อความรักครั้งนี้ ถ้าคุณให้เขาทำอะไรเขาทำหมดนะ ต่อไปเนี่ยเขาส่องคุณอยู่ตลอดแหละ ให้รู้ตัวไว้เลยก็คนเก่าของคุณนี่แหละค่ะ <laughs> คนดีของเดิม คนที่เอาแต่ใจ คนที่มีอีโก้หรือมีกำแพง แม้กระทั่ง สิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่ได้จอยมากกับสิ่งที่เป็น จริงอะ เอาจริงๆนะ เขาอะก็รู้ตัวนะว่าตัวเขาเองอะไม่ได้น่ารักแล้วก็ไม่ได้สดใส ไม่ได้น่ารัก ไม่ได้สดใส ไม่ได้เป็นคนที่ น่าหลงใหลอะไรมากหรอก รู้ทั้งรู้ เพราะบางทีตัวเขาก็ มันเหมือนมีความเครียดที่อยู่ในใจหรือเป็นความเครียดที่มันสะสมอยู่ในตัวเขาเอง มีมุมบางมุม มีสิ่งบางสิ่งที่ตัวเขาก็พยายามค่ะ พยายามที่จะแกะพัฒนาการหรือเปลี่ยนปรับปรุง ตนเองให้มันก้าวกระโดดออกไป ธรรมดาคือการเปลี่ยนแปลง อยากติดต่อ อยาก เพิ่งรู้อะ เหมือนเพิ่งรู้อะ เพิ่งตื่น เพิ่งมีแสงสว่าง แหม ไปอยู่ที่ไหนมาเนาะ <laughs> ในวันที่มันจะไม่มีคุณแล้วอะก็เพิ่งรู้ตัวเองว่าจะต้องทำยังไงเกี่ยวกับบริบทของความรักครั้งนี้นะคะตัวเขาเองเนาะ ไปอยู่ไหนมาจ๊ะอะไรแบบนี้เนาะ ไม่หรอกค่ะตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีอีโก้อะ คนที่แบบนี้นะคะก็จะไม่ค่อยยอมหรือรู้สึกตัวเองรักใครได้ง่ายๆกำแพงมันหนาเกินไปสำหรับตัวเขา สิ่งที่มันเกิดกับตัวเขาหรืออะไรที่อยู่กับตัวเขา เขาก็รู้สึกว่าตัวเขา ก็พยายามนะมีความพยายาม และทำและดีและ หรือดีตัวเอง ให้มันดีมากยิ่งขึ้น นะคะ มันมีความพยายามในโมเมนต์ทางความรู้สึกตรงนั้นจริงๆแล้วก็เนี่ยอยากจะเสิร์ฟความรักให้กับคุณ Nine of Cups อยากจะเอาความรัก ให้กับคุณ อยากจะทำยังไงก็ได้ให้ความรักของคุณกับเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้น เคยตำหนิตัวเองอยู่หลายๆเวอร์ชั่นเหมือนกันหรือหลายๆอย่าง เคยว่าตัวเองเคยทำเหมือนตัวเขาเองก็อยู่ในสิ่งที่เขาเป็น เขาพยายามที่จะดีตัวเองให้มัน ขึ้นไป หรือมีมุมมองของทางด้านเรื่องความรักให้มันมาก เขาไม่ได้คาดหวังกับเรื่องความรักหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น แต่เขาอยากให้ตัวเขาเองอะ มีพลังงานหรือ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดกับเขาอะ energy ที่มันดีๆให้กับตัวเขามากเพราะเขารู้ว่าตัวเขาเองอะถ้าเขาเป็นคนน่ารักหรือเป็นคนสดใสเขาก็จะมี อะไรที่มันก้าวกระโดดของชีวิตเยอะๆมากๆเขาไม่เคยคิดว่า ในความสัมพันธ์หรือความรัก ของคุณน่ะ หรือคุณคิดไม่ดีกับเขาเพราะคุณน่ะเป็นคนที่ พิเศษหรือ เขาไม่คิดที่เขาจะหยุดมองคุณได้หรอกค่ะแต่จะด้วยการทำงานหรือตัวเขาเองเป็นคนที่ ตัวเขาเองเนาะเป็นคนที่บางทีก็ทำงานเยอะเกิน เยอะจนลืมสนใจหรือดูแลตัวเองไม่แปลกหรอกค่ะที่เขาจะเป็นคนลักษณะแบบนี้นะ ใจร้อนจะอยู่กับคนยากไม่ค่อยมีคนเอา นะคะคนแบบลักษณะแบบนี้จะอยู่กับคนยากไม่ค่อยมีคนเอาหรือ คนจะอยู่กับเขาจริงๆต้องใจนักเลงจริงๆหรือหนักแน่นจริงๆค่ะ นะคะคุณคือคนที่อยู่เหนือราชสีห์ก็คือเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ control เขาได้ในทุกๆเรื่องเขารู้ จริงๆเขาก็รู้หัวใจตัวเองแหละค่ะว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาไม่ต้องการอะไร นะคะแค่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งเนี้ยชีวิตเขาก็ดีขึ้นเขาอยากกลับมาเจอคุณมากๆนะคะแล้วเขาอยากกลับมาติดต่อกลับมาเขาอยากให้คุณเห็นใจเขาอยากให้คุณยกโทษให้เขาเขาจะทำความรักครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อความรักที่มันดีขึ้นเขาจะสร้างครอบครัวหรือสร้างความรัก ครั้งนี้ด้วยตัวเขาเอง ถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรเขาก็จะ ทำให้คุณยังพอใจหรือทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาก็เป็นคนน่ารักหรือสดใส สำหรับคุณ แรงบันดาลใจของทางด้านเรื่องความรักระหว่างคุณกับเขาเกิดขึ้น เขา รู้ว่า มีคุณ คนเดียวเท่านั้นอะที่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ แล้วมีคุณคนเดียวอะที่เข้าใจเขา เขารู้แล้วตอนนี้เขาตาสว่างแล้ว นะ เขาได้แต่ภาวนาว่าอยากให้คุณเห็นใจเขา แต่คุณจริงๆอะคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่เห็นใจเขา แต่คุณเลือกที่จะนิ่งเพื่อที่จะทบทวน ปัญหาที่มันเกิดกับตัวคุณเอง คุณรู้สึกเหนื่อย คุณไม่อยากที่จะพยายาม กับเขาเพราะเหนื่อย คุณอยากรักตัวเองให้มันมากขึ้น หรือทำให้ตัวเอง มีความรู้สึกที่สมบูรณ์มากขึ้นกว่านี้ เพราะตัวคุณก็เจอ แต่สิ่งที่มันเข้ามาปรุงแต่งกับตัวคุณ เจอแต่สิ่งที่มันไม่ใช่ คุณก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้มันจะเป็นครั้งที่รักตัวเอง แล้วมันก็ได้ผลนะ ส่วนตัวเขาก็พยายามแหละ เขาก็มีความ active ของตัวเองค่ะ พลังงานนี้เป็นของคุณกับเขา เขาอยากเจอคุณ อยากติดต่อกลับมาเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้นในทางด้านเรื่องความรักค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข love you นะคะทุกคนยิ้มและพลังงานดีๆค่ะ